อาจจะพาสิ่งใหม่ที่ดีๆกว่ามาสู่ชีวิตเราก็ได้ จะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ดูมันไม่ดีเพื่อจะผลักท่านไปสู่สิ่งที่ดีนะ ผมพบเห็นชีวิตของคนหลายคนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ พี่น้องคริสเตียนบางคนเจอคนทำกับเขาในสิ่งที่มันไม่ยุติธรรมเลย เขาถามว่ามันแฟร์ไหมผมก็ตอบมันไม่แฟร์เลย แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรม มนุษย์ที่ถูกพระเจ้าสร้างยังมีจิตสำนึกแห่งความยุติธรรมพระเจ้าผู้สร้างมนุษย์จะไม่มีจิตสำนึกแห่งความยุติธรรมที่รุนแรงกว่าเลย ผมก็หนุนใจเขาบอกว่าไม่เป็นไรใครจะทำยังไงกับเราเขาไม่ชดเชยกับเราไม่เป็นไรแต่ผมเชื่อเสมอว่าพระเจ้าของเรายุติธรรม แล้วเราคอยดูสิ่งที่พระเจ้าจะชดเชยคืนให้กับคุณ เรามีความเชื่อร่วมกันและผมหลังจากนั้นผมก็นั่งนับพระพรร่วมกับพี่น้องท่านนี้ จนสุดท้ายเมื่อผ่านเหตุการณ์ต่างๆเขาก็สรุปว่าที่พระเจ้าให้คนนั้นมาเอารัดเอาเปรียบหรือมาทำสิ่งที่ไม่แฟร์กับเขา มันเพื่อจะทำให้ชิฟเขาไปสู่สิ่งอื่นให้เขาต้องขยับ บางทีเรียกด้วยสิ่งดีมันไม่ยอมขยับ ก็อนุญาตให้บางคนมาทำสิ่งไม่ดีเพื่อคุณจะได้ยอมขยับไปสู่สิ่งที่คุณควรจะอยู่ แต่สิ่งที่ชดเชยมานั้นยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่เขาเสียไป ผมเชื่อสมการพระเจ้าพระเจ้ายุติธรรม และใครที่ยำเกรงพระเจ้าสิ่งที่ได้รับมานั้นจะยัดสั่นแน่นพูนล้นปริเอเมนครับพระเจ้ามีความยุติธรรม ส่วนของเราก็คือให้อภัย อย่าให้ความผิดของเขามามีผลกับเราอีกแล้ว เราไม่อนุญาตให้มันทำร้ายเราอีกแล้วเอเมนไหมครับ ไม่อนุญาตให้สิ่งนั้นมาทำร้ายจิตใจเราอีกต่อไป แล้วเราเชื่อความยุติธรรมพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้าแฟร์พอที่พระเจ้าจะนำสิ่งที่ดีและพระพรมาสู่ตัวของเรา ดังนั้นการมีมิตรภาพเราต้องให้อภัย และเสริมสร้างด้วยความรักพระเจ้า ยกโทษให้แก่กัน ซี เอส Lewis คนที่เขียนภาพยนตร์เรื่องนาเนียเขา